งานนี้หลายคนบอกว่าเพิ่งรู้นะคะเนี่ยมีพี่แท้ๆอยู่ต่างประเทศเปิดธุรกิจพี่ชายตั๊กบริบูรณ์ไม่เจอกันนานกว่า 16 ปีค่ะจนตอนนี้กลายเป็นเศรษฐีไปแล้วต้องบอกว่าหลายท่านคงต้องรู้จักตลกที่เป็นครอบครัว Family ที่เฮฮาและสนุกสนานกันตลอดเวลาแล้วค่ะตอนนี้ชื่อว่าวันนี้ผมมาเยี่ยมพี่ชายแท้ๆของผมหลังจากไม่เจอกันนานโดยตั๊กบริบูรณ์เดินทางไปที่ฮ่องกงได้ไปพบพี่ชายแท้ๆชื่อพี่ตั้มค่ะปัจจุบันเนี่ยเปิดร้านทำธุรกิจอยู่ที่ฮ่องกงซึ่งอยู่ที่นี่มานานกว่า 16 ปีแล้วจากเมื่อก่อนลำบากมากๆอยู่ห้องเช่าเล็กๆทำอาชีพไกด์ทัวร์นอกจากนี้ยังเคยรับซื้อของเก่าแบกยางรถ10ล้อหรือรถทำมาหมดแล้วจากนั้นก็เล็งเห็นธุรกิจส่งของไทยมาขายในย่านของไทยทาวน์เริ่มจากสั่งผักแขนงจากภูทับเบิกมาขายซึ่งก็มีการส่งผักแบบมาขายตรงตามร้านต่างๆทั้งแขนงคะน้าทำมาเรื่อยๆจนส่งอาทิตย์ละ3เที่ยวบินจากไทยสุดท้ายขอเซ้งร้านส่งวัตถุดิบให้ร้านอาหารไทยที่ฮ่องกงทั้งนี้พี่ตั้มยังได้พาตั๊กบริบูรณ์ไปพบกับอดีตบอยแบนด์ดังค่ะนั่นคือตี้เทค ทิกแท็กโทหรือว่าตี้เจแปนดิษยานนท์ที่ปัจจุบันนั้นปักหลักใช้ชีวิตอยู่ที่ฮ่องกงมานานกว่า 22 ปีกันแล้วล่ะค่ะแหมต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวล่ะค่ะ